สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับ ทุกเช้าวันใหม่ให้พระคำนำชีวิตของเราครับให้ถ้อยคำของพระเจ้านั้นฝังอยู่ในชีวิตของเรา เพื่อชีวิตของเรานั้นจะเป็นที่พอพระทัยและเกิดผลตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ท่านที่รักครับ วันนี้เราอ่านพระวจนะพระเจ้ากันในพระธรรมอิสยาห์บทที่47 48 และ 49 ครับ เรามาดูด้วยกันครับพระคัมภีร์วันนี้ว่าอย่างไรกันบ้าง ในบทที่47ครับเป็นการพยากรณ์ถึงอาณาจักรบาบิโลนจะล่มสลายนะครับซึ่งเป็นการพยากรณ์ล่วงหน้าประมาณ150ปีก่อนที่บาบิโลนนั้น จะถูก เปอร์เซียนะครับเข้ามายึดครองและทำลายไปอิสยาห์เรียกบาบิโลนนี้ว่า ธิดาพรหมจรรย์ นะครับธิดาพรหมจรรย์แห่งบาบิโลนหมายความว่า บาบิโลนเองไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครบาบิโลนไม่เคยพ่ายแพ้ในการทำสงครามบาบิโลนมีความหยิ่งยโสครับ ว่าตัวเองนั้นมี แสนยานุภาพทางการทหารมากเพียงพอที่จะครอบครองโลกนี้ได้นะครับเขาถือว่าในเวลานั้นเขาคือเบอร์หนึ่งของโลกฮะเป็นมหาอำนาจของโลกแล้วก็ลุ่มหลงเสพติดอยู่ในอำนาจนั้นมีความสุข อยู่ในอำนาจนั้นนะครับ น้องครับเราเห็นว่าบาบิโลนเอง คิดว่าตัวเองนั้นจะอยู่ได้ตลอดไปนะครับในข้อ7บอกว่าเธอจะเป็นนางพญาชั่วนิรันดร์ นั่นหมายความว่า เป็นการโอ้อวดตัวเองว่าจะไม่มีอาณาจักรใดในอนาคตที่จะมาสามารถล่ม สลายอาณาจักรบาบิโลนของตัวเองได้นะครับ แต่ว่าการพิพากษานั้นก็มาถึงครับ การที่บาบิโลน สามารถ ยึดครองยูดาห์ได้เพราะพระเจ้าทรงอยู่เบื้องหลังพระเจ้าทรงใช้บาบิโลนในการเป็นเครื่องมือในการตีสอนนะครับยูดาห์ เขาคิดว่าตัวเขาเองนะครับ อาณาจักรของเขามีฤทธิ์อำนาจแต่แท้จริงแล้วพระเจ้าทรงอยู่เบื้องหลังครับและอีกไม่ช้าไม่นานการพิพากษาของพระเจ้าก็ตามมาทันฮะ บาบิโลนจาก นางพญาจากธิดาพรหมจรรย์นั้นจะกลับกลายเป็นอะไรฮะเป็นหญิงม่าย พี่น้องครับในข้อ12ถึงข้อ15เราจะเห็นว่าบาบิโลนนั้น พยายามที่จะไปพึ่งพาครับ พวกนักพยากรณ์ครับที่จะช่วยว่า เพื่อจะทำนายว่าตัวเขาเนี่ยนะครับอาณาจักรเขาจะอยู่ได้นานแค่ไหน แล้วก็บาบิโลนเองก็ไปนะครับกราบไหว้รูปเคารพ นะ พี่น้องครับเราเห็นว่า พระเจ้าพระองค์ทรงรู้ว่าบาบิโลนจะล่มสลายเพราะพระองค์นั้นทรงวางแผนไว้ล่วงหน้านะครับเป็นร้อยๆปี และพระเจ้าพระองค์ทรงเรียกไซรัสนะครับกษัตริย์ไซรัสแห่งเปอร์เซียเข้ามาโฉบ ลงมาที่บาบิโลนเหมือนกับอินทรีที่ล่าเหยื่อ เมื่อบาบิโลนไม่แสดงความเมตตาต่อยูดาห์ พระเจ้าก็ทรงให้เปอร์เซียไม่แสดงความเมตตาต่อบาบิโลนฉันนั้นครับ ในบทที่ 48 ครับ อิสยาห์ทำให้เราเห็นภาพว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างและพระองค์ทรงเป็นพระผู้ไถ่ครับ คนยิวที่เหลืออยู่ในบาบิโลนในเวลานั้นนะครับ ตัวพวกเขาเองรู้สึกว่า สบายใจ สุขใจปลอดภัยและไม่อยากจะกลับไปที่เยรูซาเล็มครับ เพราะเขาทำตามคำแนะนำของเยเรมีครับในพระธรรมเยเรมีบทที่ 9 บอกว่า จงสร้างบ้านและเข้าไปอยู่ในบ้านจงปลูกสวนรับประทานพืชผลที่นั่นจงมีภรรยาและมีบุตรชายหญิง จงหาภรรยาให้บุตรชายบุตรหญิงยกบุตรหญิงให้เขาแต่งงานนะครับเพื่อเขาจะมีบุตรชายหญิงทวีมากขึ้น นะ นี่คือคำแนะนำของเยเรมีฮะ และเขาก็ทำตามครับ พอทำตามนะครับเขาก็กลับกลายเป็นว่า ลงหลักปักฐานในที่ที่นั่นแล้วครับ ไม่มีจิตใจอยากจะโหยหากลับไปที่เยรูซาเล็มแล้ว นะครับ พระเจ้าบอกเขาว่า พวกเขาเนี่ยนะ เป็นคนที่น่าซื่อใจคด ใช้พระนามพระเจ้า นะ และ ระบุตัวตนเมืองของพระองค์ แต่ไม่เชื่อฟังพระประสงค์ของพระองค์ครับ เห็นไหมฮะในข้อ1ข้อ2เห็นไหมครับ แล้วมาถึงข้อ4เราเห็นว่าโอ้โห คนยิวนะครับมีความดื้อด้านมากเลย และ ตอนนี้ไม่รู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ๆที่พระเจ้าทรงทำให้กับพวกเขาอีกแล้วครับ พี่น้องครับรู้ไหมครับ ถ้าเขาเชื่อฟังตั้งแต่พระเจ้าตั้งแต่แรกนะครับในข้อ18 19เราเห็นว่า อิสยาห์ชี้เลยครับ ถ้าพวกเจ้านั้นเชื่อฟังพระเจ้าตั้งแต่แรก พวกเขาจะมีสันติสุขนะครับมีความสงบสุขไม่ใช่สงครามฮะ แต่ว่า ก็ยังไม่สายเกินไป พระเจ้าพระองค์ทรงให้บาบิโลนนั้นนะครับเป็นเหมือนเตาหลอมครับถลุงพวกเขาครับเพื่อเตรียมพวกเขาให้พร้อมใช้งานในอนาคตครับ นะ เมื่อพระเจ้าบอกว่าจงออกไปจากบาบิโลนจงหนีไปจากเคลเดียนี่คือพระบัญชาของพระเจ้า นะครับเมื่อพระเจ้าบัญชาพระองค์จะทรงนำหน้าและพระองค์ทรงเตรียมทางไว้ นะครับและพระองค์บอกพวกเขาว่าไม่ต้องเอาอะไรติดตัวไป นะ พี่น้องครับ เราอาจจะคิดว่าคนยิวพวกนี้น่าจะกระตือรือร้นอยากจะกลับบ้านใช่ไหมครับ อยากจะกลับไปดินแดนของพวกเขาอยากจะออกจากคุกอยากจะออกกลับเป็นเชลย เพื่อ นะไปดูพระเจ้ากลับไปที่บ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองดินแดนศักดิ์สิทธิ์คือเยรูซาเล็มไปดูพระเจ้าทำสิ่งใหม่ทำสิ่งยิ่งใหญ่ให้กับเขา แต่กลับเป็นว่าพวกเขานั้นชิน กับการเป็นทาสชินกับความมั่นคงหลงลืมครับหลงลืมเสรีภาพ ที่ตัวเองเคยได้รับ นะครับ พี่น้องครับคริสตจักรในปัจจุบันเอง มีหลายๆคริสตจักรที่เติบโตขึ้นและพึงพอใจในความสุขสบายครับไม่ยอมออกไปบุกเบิกเพราะคิดว่าคริสตจักรของตัวเองใหญ่แล้วโตแล้วพอแล้วนะครับดูแลสมาชิกที่เหลืออยู่ก็เพียงพอแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปหาเรื่อง นะครับคิดแบบนั้นครับเลยไม่พบกับสิ่งใหม่ๆที่พระเจ้ากำลังทำฮะ พี่น้องครับตอนนี้พระเจ้ากำลังทำหลายสิ่งหลายๆอย่างกับคริสตจักรสัมพันธ์ภาคกลางของเรา นะครับอย่าให้เราติดอยู่กับความสุขสบายติดอยู่กับความมั่งคั่งที่พระเจ้าใส่ไว้ ในคริสตจักรของเรา พี่น้องครับ ถ้าเราเป็นอย่างนั้นพระเจ้าอาจจะต้องจับเราไปใส่ในเตาหลอมและถลุงเราใหม่ครับ เพื่อจะใช้งานเราในอนาคต ใช้เราในฐานะที่เป็นผู้รับใช้ตามพระประสงค์ของพระเจ้าตามพระมหาบัญชาของพระองค์ครับ ในบทที่49อิสยาห์ได้นำเสนอพระเมสสิยาในฐานะผู้รับใช้และพระองค์ทรงเป็นพระผู้ไถ่ของอิสราเอล นะครับแต่ว่าภาพของการเป็นผู้รับใช้ค่อนข้างชัดเจนในบทที่49นั้นของพระเมสสิยาครับ พี่น้องครับ ชนชาติต่างๆนะครับไม่รู้จักพระเจ้าของอิสราเอลนะครับ คนต่างชาติจึงอยู่ห่างไกล และมีเพียงผู้รับใช้พระเจ้าเท่านั้น ที่จะนำพาชนชาติของพระองค์นั้นเข้าใกล้พระองค์ นะครับ ในบทที่49นี้นะครับ ผู้รับใช้ของพระเจ้า ที่ อิสยาห์ได้นำเสนอนั้นได้ทำภารกิจ3อย่างด้วยกันนะครับ อันดับแรกเลยครับ เป็นผู้ที่นำความสว่างเข้ามาสู่ความมืดครับ พระเจ้าพระองค์ทรง ให้พระเมสสิยานะครับหรือผู้รับใช้ของพระองค์นั้น ได้กล่าวถ้อยคำแห่งข่าวประเสริฐนะครับและเรียกพระองค์นั้นมาทำภารกิจของพระองค์ พระเจ้าพระองค์ทรงเตรียมพระองค์ไว้นะครับคือเตรียมพระเมสสิยาไว้เหมือนกับดาบที่คมกริบเหมือนลูกศรธนูที่ขัดเงา นะครับพระเมสสิยานั้นมาในฐานะผู้รับใช้และนักรบครับ รับใช้ผู้ที่วางใจพระองค์และ สู้รบต่อต้านคนที่ท้าทายพระองค์ครับ คนยิวเองได้รับ การทรงเรียกให้ถวายพระเกียรติพระเจ้า โดยทำไมครับถ้าพี่น้องจำได้ คนอิสราเอลนะครับเมื่อกำลังข้ามไปในแผ่นดินพันธสัญญานั้น นะครับโยชูวากล่าวกับพวกเขาที่ราบโมอับนะครับบอกว่าพระเจ้าพระองค์จะให้พวกเขาเข้าไปอยู่ในดินแดนพันธสัญญาเพื่อให้พวกเขานั้นเป็นตัวแทนของพระเจ้า นะครับสำแดงความสว่างในแผ่นดินอันมืดมิดหรือสำแดงคุณงามความดีของพระเจ้านะครับท่ามกลางโลกที่มีแต่ความชั่วร้าย คนยิวถูกเลือก เพื่อสำแดงพระลักษณะแห่งพระสิริของพระเจ้า นะครับ เหมือนกันครับ ในบริบทตอนนี้อิสยาห์ก็นำเสนอว่า พระเมสสิยาในฐานะผู้รับใช้ นะครับก็จะเป็นความสว่าง ของ โลก เป็นความสว่างในตัวพระองค์เองที่จะเข้าไปยังโลกอันมืดมิด นะครับ พระเมสสิยาเองนะครับภาพในปัจจุบันนี้ที่เราเห็นก็คือคริสตจักรของพระเจ้าครับคริสตจักรนั้นเป็นความสว่างของพระเจ้าในโลกอันมืดมิดนี้ครับ เหมือนกับอิสราเอลที่พระเจ้าต้องการให้เป็นความสว่างของคนในเวลานั้นครับ แต่ดูเหมือนว่า อิสราเอลก็ล้มเหลว ปัจจุบันมีคริสตจักรหลายแห่งก็ล้มเหลวในการนำข่าวประเสริฐไปยังสุดปลายแผ่นดินโลกอย่างที่ผมบอกเมื่อบทที่แล้วเนี่ยครับอิสยาห์ก็ตำหนิ ว่า ลืมครับทำตัวเหมือนอิสราเอลที่เป็นเชลยแล้วก็หลงลืม ตัวเองว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหนและพระเจ้าใช้มาเพื่อทำอะไรและจะต้องกลับไปนะเมื่อพระเจ้าใช้กลับไปต้องกลับไปไม่ใช่ไม่อยากไปหลงติดลมกับความสุขสบายไม่ได้ครับ น้องครับ ในข้อที่5ข้อที่6นะครับในบทที่49นี้ พระเจ้าพระองค์ นะครับ ให้พระเมสสิยานั้นได้ปฏิบัติใครครับ ปฏิบัติคนยิวก่อนนะ ก่อนที่จะไปปฏิบัติคนต่างชาติ แล้วดูในตอนที่พระเยซูคริสต์เสด็จมาบนโลกนี้ นะครับก่อนที่พระองค์จะเสด็จกลับสู่สวรรค์นั้น พระองค์ได้ทรงทิ้ง คนยิวกลุ่มหนึ่งครับที่มีความเชื่อ เพียงพอที่จะดำเนินกิจการของพระองค์คือกระจายข่าวประเสริฐโดยการช่วยเหลือของพระวิญญาณบริสุทธิ์ คนกลุ่มเดียวครับคือพวกสาวกฮะ แล้วไปต่อที่ห้องชั้นบน150คนพี่น้องครับตรงนั้นเหมือนกับบริบทตอนนี้ฮะ คนยิวที่เหลืออยู่ พระเจ้าก็ปรารถนาให้คนยิวที่เหลืออยู่เนี่ยฮะ กลับไปที่เยรูซาเล็มแล้วกลับกลายเป็นความสว่างของโลกครับ นี่คือสิ่งที่ นะครับ อิสยาห์นะครับได้อธิบายถึงพระเมสสิยาในลักษณะของ ความสว่าง ต่อมาครับในข้อ8ถึงข้อ13อิสยาห์ชี้เห็นว่าพระเมสสิยาที่จะมาถึงในฐานะผู้รับใช้นั้นก็จะเป็นผู้ปลดปล่อยบรรดาเชลยครับ นะ ผู้รับใช้ของพระเจ้าคือพระเมสสิยาเนี่ยนะครับไม่เพียงแต่เป็นอิสราเอลใหม่เท่านั้นนะครับแต่พระองค์ยังเป็นโมเสสใหม่อีกด้วย นะ คือปลดปล่อยประชากรพระองค์ให้เป็นอิสระ พี่น้องครับเมื่อโมเสสนำชนชาติอิสราเอลออกจากแผ่นดินอียิปต์นะครับเมื่ออยู่อียิปต์ยังเป็นทาสใช่ไหมครับพอเข้าทะเลแดง นะครับบัพติศมาทางทะเลแดงแล้วก็ขึ้นฝั่งพอขึ้นฝั่งเนี่ยเป็นไทยเลย เป็นไทยเลยครับเหมือนกันพระเยซูคริสต์ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นพระเมสสิยาในบริบทตอนนี้ที่อิสยาห์ชี้เห็นเนี่ย พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นเหมือนโมเสสใหม่ที่ปลดปล่อยชนชาติของพระองค์คนที่พระองค์ทรงเลือกสรรไว้ปลดปล่อยจากการเป็นทาสของอะไรครับทาสของบาปครับนำพวกเขาย้ายดินแดนจากดินแดนทาสเข้าสู่ดินแดนแห่งความเป็นไทยดินแดนแห่งความสว่างคือคริสตจักรของพระเจ้ายังไงครับ นะฮะพระเยซูคริสต์จึงเป็นพระสัญญาของพระเจ้า นะครับในข้อ6ครับพูดชัดเจนเลยครับว่าพระเยซูคริสต์นั้นเป็นพระสัญญาของพระเจ้าอย่างแน่นอน และทำให้เราทั้งหลายมั่นใจได้ว่าพระเจ้าพระองค์ทรงรักษาพระสัญญาของพระองค์ครับ พี่น้องครับ และพระเจ้า สัญญาว่าพระองค์จะทรงนำประชากรของพระองค์ออกจากการเป็นเชลยของบาบิโลนเหมือนกับครั้งที่โมเสสนำชนชาติของพระองค์ออกจากการเป็นเชลยที่อียิปต์ครับ เมื่อออกมาแล้วนะครับก็ให้กลับไปที่บ้านเกิดเมืองนอนของตนกลับไปดินแดนของตนครับที่พระเจ้าพระองค์ทรงจัดเตรียมไว้เขาคือเยรูซาเล็ม นะครับในข้อ8ครับบทที่49ข้อ8บอกว่า เราได้ดูแลเจ้าและมอบเจ้าไว้ เป็นพันธสัญญาของชนชาติเพื่อฟื้นฟูแผ่นดินเพื่อแบ่งที่ร้างเปล่าให้เป็นมรดก พี่น้องครับสิ่งนี้สำคัญแก่คนต่างชาตินะครับ ถ้าพระเจ้าไม่ฟื้นฟูแผ่นดินพระเจ้าไม่ฟื้นฟูแผ่นดินที่ร้างว่างเปล่านั้น พี่น้อง จะไม่เกิดอะไรขึ้นไหมครับจะไม่มีเบธเลเฮม จะไม่มีนาซาเรตครับ พอไม่มีที่นั่น คำพยากรณ์ต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้นเป็นจริงฮะ ดังนั้นพระเจ้าพระองค์ทรงส่งกลับไปเพื่อฟื้นฟูและทำให้พระสัญญาว่าพระองค์จะส่งพระเมสสิยามานั้นเกิดขึ้นเป็นจริงเป็นกระบวนการ ที่พระองค์ทรงทำทรงสร้างเตรียมไว้อย่างเบ็ดเสร็จนะครับเพื่อ การบังเกิดของพระเยซูคริสต์ครับที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้นะครับ ถ้า เยรูซาเล็มไม่ถูกฟื้นฟูก็จะไม่มีพระวิหาร พระวิหารก็จะไม่ถูกฟื้นฟู พระเยซูคริสต์พระองค์จะทรงทำพระราชกิจที่ไหนนะครับ ถูกไหมฮะ พระองค์จะทนทุกข์ที่ไหนพระองค์จะทรงสิ้นพระชนม์ที่ไหน แล้วสิ่งเหล่านี้ที่พระองค์ทรงทำทรงจัดเตรียมไว้เพื่อการเสด็จมาของพระเมสสิยานะครับที่เรารู้ว่าคือพระเยซูคริสต์นั้นนะฮะ พระองค์ทรงทำไม่ใช่เพื่อคนยิวเท่านั้นนะครับแต่พระองค์ทรงทำเพื่อคนต่างชาติด้วย ในข้อ10ถึงข้อ12นั้น มองข้ามไปยังการปลดปล่อยจากบาบิโลนปี536ก่อนคริสต์ศักราชเลยนะครับไปสู่อาณาจักรรุ่งโรจน์ในอนาคตพระเจ้าทรงเรียกคนยิวจากสุดปลายแผ่นดินโลกและพระองค์ทรงรวบรวมเข้าไว้ในแผ่นดินของพระองค์อย่างที่ผมเคยเรียนไว้แล้วว่าการรวบรวมแผ่นดินรวบรวมคนของพระเจ้านั้นมีอยู่สองส่วนด้วยกันในคำพยากรณ์นี้คือในสมัยอิสยาห์กับในสมัยปัจจุบันฮะ ในสมัยปัจจุบันคือพระเจ้าทรงรวบรวม นะครับเข้าอาณาจักรของพระองค์ผ่านทางอะไรครับผ่านทางคริสตจักรของพระเจ้า นี่นะครับ ขอบคุณพระเจ้าครับ ใน ข้อ14เป็นต้นไปนะครับ เราจะเห็นว่า อิสยาห์ให้ภาพครับว่าพระเมสสิยานั้นจะ ให้ความรัก และให้ความหวังแก่คนที่ท้อใจครับ พระเจ้าพระองค์ทรงปลอบประโลมนะครับชนชาติต่างๆนะครับและพระองค์ทรงสงสารคนของพระองค์ที่ถูกข่มใจฮะในข้อ13ครับ อิสยาห์จึงหนุนใจให้ประชากรของพระเจ้านั้นร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าครับ นะเพราะว่าพระเจ้าจะปลดปล่อยพวกเขาในอนาคตอย่างแน่นอน แต่แทนที่เขาจะร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าและขอบคุณพระเจ้าล่วงหน้าเปล่าเลยครับเขากลับ บ่นกับพระเจ้าว่าพระเจ้าทรงลืมพวกเขาแล้วพระเจ้าทรงละทิ้งพวกเขาแล้ว แต่พี่น้องรู้ไหมครับพระเจ้านะครับในข้อนี้เนี่ยเราอ่านปุ๊บเราก็ซาบซึ้งเลยว่า ในบทบาทที่อิสยาห์ชี้ให้พวกเราเห็นเนี่ย พระเจ้าทรงรับรองความรักของพระองค์โดยเปรียบเทียบตัวพระองค์เองเป็นเหมือนดังแม่ที่มีความเมตตาต่อลูกอย่างมากเลย นะครับในพระคัมภีร์ตอนนี้ อ้างถึงพระเจ้าที่มีลักษณะความรักที่มนุษย์สามารถเข้าใจได้ว่านี่คือความรักของคุณแม่ ความรักของมารดาที่รักบุตรของตนเอง พระเจ้าพระองค์จะทรงเมตตาทรงปลอบโยนเราเหมือนแม่ที่อุ้มลูกอยู่ในอกนะครับปลอบโยนลูก อิสยาห์วาดภาพของอิสราเอลเป็นเหมือนเด็กทารกที่ยังเป็นเด็ก ต้องพึ่งพาพระเจ้า สถานเดียวเท่านั้นเด็กทารกช่วยตัวเองไม่ได้ต้องพึ่งแม่อย่างเดียวอิสราเอลเหมือนกัน นะครับไม่สามารถช่วยตัวเองได้ไม่สามารถปลดปล่อยตัวเองจากการเป็นทาสของบาบิโลนได้จะต้องพึ่งพระเจ้าสถานเดียว แน่นอนครับพระเจ้าตอบว่าพระองค์ไม่มีวันลืมพวกเขาครับ พระองค์ไม่เคยลืมพวกเขาพระองค์ทรงสลักชื่อพวกเขาไว้ที่ฝ่ามือของพระองค์เสียด้วยซ้ำ คำว่าสลักนี้นะครับหมายถึงการตัดนะครับให้สิ่งนั้นอยู่ คงอยู่ทนถาวรนะครับกำลังจะบอกว่าพระเจ้าไม่ทรงลืมลูกของพระองค์ นะครับไม่ว่าจะเป็น อิสราเอลหรือว่าพวกเราครับ และไม่เพียงเท่านั้นนะครับภาพอีกอันหนึ่งที่อิสยาห์ชี้ให้พวกเราเห็นคือ นะครับ พระอิสยาห์นั้นในฐานะที่เป็นนักรบผู้กล้าหาญครับ บาบิโลนเป็นนักรบที่มีความดุร้ายมากแต่พระเจ้าทรงฉวยอิสราเอลจากเงื้อมือของพวกเขาครับด้วยพระเมตตาของพระองค์พระองค์ทรงปลดปล่อยเชลยให้เป็นอิสระและพระองค์ทรงเห็นว่า บาบิโลน นะที่ดุร้ายนั้น จะไม่สามารถทำอันตราย อิสราเอลได้อีกต่อไป โดยพระองค์ทรงยอมให้ แม้พระองค์ทรงยอมให้บาบิโลนพิชิตประชากรของพระองค์นะครับ แต่ว่า นะพระองค์ไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะครับ ท้ายที่สุดพระองค์ก็ ทรงมีแผนการที่จะให้ บาบิโลนนั้นพ่ายแพ้ต่อเปอร์เซีย และปลดปล่อยคนของพระองค์นั้นกลับไปที่เยรูซาเล็มครับ และไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ภาพของพระเมสสิยาใน บทที่ 50 คือแย้มวันพรุ่งนี้นิดนึงนะครับ คือเป็นภาพของ คนที่มีความรักอย่างสม่ำเสมอต่อประชากรฮะ นะครับพี่น้องครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาต่อกันนะครับ นี่คือบทสรุปของพระธรรมอิสยาห์บทที่ 47 48 และ 49 ครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาต่อกันนะครับ ในส่วนตรงนี้อีกนิดนึงครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องครับ